สวัสดีค่ะกลับมาพบกับก้อยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับกิจกรรม SAT Virtual Jump Rope Challenge Season 2 ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปกระโดดเชือกกันนะคะ สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยคือการ warm up หรือการยืดเหยียดนะคะ ซึ่งก่อนการกระโดดเชือกนั้น สิ่งที่เราจะทำจะเรียกว่า Dynamic Stretching ค่ะ ซึ่ง Dynamic Stretching นี้นะคะ จะทำให้ระบบการหมุนเวียนของหลอดเลือดของเรานะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ร่างกายมีความกระฉับกระเฉงก่อนการออกกำลังกายในครั้งต่อไปค่ะ ไปดูกันเลย
กำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัวกำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากำมือขึ้นแล้วหมุนหมุนชูมือขึ้นโบกไปมากางแขนขึ้นและลงพับแขนมือแตะไหล่กางแขนขึ้นและลงชูขึ้นตรงหมุนไปรอบตัว
เป็นยังไงกันบ้างคะง่ายๆเลยใช่ไหมคะกิจกรรมที่เราทำกันมาตั้งแต่เด็กค่ะ และจากนั้นนะคะก็หยิบเชือกและมากระโดดกันเลย และเมื่อกระโดดเชือกเสร็จแล้วนะคะ กิจกรรมที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการ warm up สุดท้ายค่ะ หรือเรียกว่าการ stretching นั่นเองค่ะ เราจะมาเริ่มจากที่กล้ามเนื้อต้นคอก่อนนะคะ กดนะคะ ก้มลงค่ะนับ 1 2 3 4 5 นะคะ จากนั้นนะคะยืดคอขึ้นนะคะ นับ 1 2 3 4 5 ค่ะ จากนั้นไปทางซ้ายนะคะ นับ 1 2 3 4 5 และกลับมาทางขวาด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 กล้ามเนื้อแขนนะคะ นับ 1 2 3 4 5 ข้างซ้ายนะคะ 1 2 3 4 5 หลังแขนค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็มาที่เอวนะคะ 1 2 3 4 5 นะคะ กลับอีกข้างหนึ่งนะคะ 2 3 4 5 สุดท้ายนะคะ ยืดกล้ามเนื้อขากันนะคะ นับ 1 2 3 4 5 นะคะ แล้วก็ข้างซ้ายค่ะ 1 2 3 4 5 เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้เราได้เรียนรู้นะคะ วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อทั้งก่อนแล้วก็หลังการออกกำลังกายกันแล้วนะคะ คลิปต่อไปนะคะ เราจะมาพบกับวิธีการกระโดดเชือกให้ถูกวิธีกันค่ะ แล้วกลับมาพบกันค่ะบาย ขอขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทย